สวัสดีครับ วันนี้จะมาสอนหาของฟรีใน map Grow a Garden นะ อันนี้มาดูไข่ตรงนี้ก่อน2ฟองนี้ ผมได้มาฟรีๆนะครับ เดี๋ยวผมจะไปสอนวิธี craft กัน ก่อนอื่นมาดูราคาที่เราประหยัดไปเกือบ 2,000 Robux สุ่มผักผมมี 10 ไข่อีก 3 ฟองสายฟรีถูกใจเลย นี้นะอย่างแรกต้องมาแลกกับ NPC ตัวนี้ ผลไม้ต้องติดโพติเนต10 กิโลจะแลกได้ 10 น้ำผึ้ง อย่างที่สองก็มาดูวิธี craft ตรงนี้ เลือกได้ว่าจะ craft ไข่หรือผลไม้หรือของสุ่มตรงนี้แหละ ที่ผมไว้แลกของทั้งหมด สามารถกดเข้าไปดูไอเทมได้นะ ถ้าจะแลกไข่สีแดงต้องแลกสีเหลืองนี้ก่อนนะครับ อันนี้ผมกดเข้าไปดูไม่ได้นะ มัน craft อยู่ แต่แลกตรงนี้แหละสำหรับสายฟรีอะนะ ทั้งหมดก่อนมีแค่นี้แหละเดียวจะมาเปิดกล่องโชว์กันที่ไม่ต้องเสียตังค์ซื้อสักบาท